สวัสดีครับ ผอ.เลาะสวนมาแล้วครับ
กล้าพร้อมแล้วครับ สูบน้ำใส่กล้า ดำหน้ามืออื่น ขาดตะคนครับ มาเด้อผู้ใดสิมาโลกา มือนี้เด้
ก่อนที่สิไถปักดำนะครับ ผอ.ก็สิทำการหว่านปูนขาวโดโลไมต์นะครับ เพื่อปรับสภาพดินนะครับ ภายในแปลงข้าวนะครับ โดยปูนโดโลไมต์นี่ก็สิช่วยพวกกำจัดพวกเชื้อรานำเนาะนะครับนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับนะ หลังจากนั้น ก็ทำการไถแล้วก็คาดนะครับ เพื่อเตรียมตัวปักดำต่อไปนะครับ โดยปีนี้นะครับตกกล้าไว้สองสายพันธุ์นะครับ ก็คือ ข้าวหอมสยามนะครับ โดยดำแปลงของข้าวหอมสยามก่อนนะครับ ลกกล้าข้าวหอมสยามมาดำก่อนนะครับ นะ ก็ เปิดเลิกนะครับ ดำเองไปซะก่อนนะครับนะ เพราะว่า มันมีเวลาจำกัดเนาะ คาดว่าจะใช้เวลานะครับ ลางานมาสามมื้อนะครับนะ มาดำนานะครับ ข้าวหอมสยามนี่เป็นข้าวข้าวใหม่นะครับ ที่ข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่พ่อนะครับเอามานะครับลอง ปลูกนะครับ เพื่อจะเป็นข้าวเขาเรียกว่าเอาข้าวมาสีเป็นข้าวกล้องเนาะนะครับ ผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ อันนี้เป็นการทดลองเบิ่งนะครับ ปีแรกว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับนะ กระดับเองครับ พร้อมกับอ่า ซี อี โอ ของบ้านสวนชูศรก็คือว่าคุณยานะครับ มาซอยดับนะครับนะ เป็นเสาหลักเลยนะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นข้าวเจ้า สายพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์หลักของบ้านสวนชูศรนะครับ อ่า ข้าวพันธุ์นี้เราปักดำ ในพื้นที่เหนือสาของบ้านสวนชูศรนะครับนะ ซึ่งเป็นพื้นที่ของบ้านสวนชูศรเองนะครับ หลักๆที่ประมาณสองงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่รับประกันได้นะครับว่าหุงแล้วนุ่มนะครับ จะบ่แข็งนะครับนะ นุ่มแล้วก็หุงขึ้นหม้อดี โดยปีนี้เราก็ยังเน้นการดูแลแบบอินทรีย์นะครับนะ ตลอดทั้งกระบวนการนะครับ บ่ว่าจะเป็นการบำรุงต้นข้าว บ่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นนะครับ พวก อ่า น้ำหมักไล่แมลงต่างๆนะครับผม
สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วครับ ในการดำนา นะครับ ทำนาปีของบ้านสวนชูศรปีนี้ นะ ใช้เวลาสามมื้อ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กะดำวันแม่ครับสิไปเกี่ยววันพ่อ ตามที่ได้ตั้งใจไว้ ก็ขอบคุณครอบครัวทุกคนนะครับ ว่าว่าจะเป็นน้องนุ่งลูกหลาน และที่สำคัญเสาหลักก็คือคุณยา นะครับ ซี อี โอ ของบ้านสวนชูศรเฮา สองไร่กว่าๆดำหน้า สามมือแล้ว สุดยอดครับ